สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเสียงช่องไม่ใช่สิ ช่องคนริมโขง Channel นะครับทำสองช่องเลยหลง เรามาเก็บกระบกกันเพื่อนๆ นี่ครับ มันก็มีอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อตอนช่วงต้นฝนเนี่ยมันจะเป็นลูกดิบ แล้วมันหล่นนะครับ มันสุกแล้วมันก็หล่น ทีนี้เราก็มาเก็บเอาที่มันร่อนแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ มันนะครับ กระบกต้นเนี้ย เนื้อแน่นนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาดูในถุงกระสอบ มีเพียบเลยครับ นี่ก็คือหมากกระบกนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันใหม่ๆเลยครับ ยังไม่ฟอนะครับ เดี๋ยวจะมี EP 2นะครับ ให้ดูว่าผ่ามาแล้วเนื้อจะเป็นยังไงนะครับ ของกินโบราณ
หมดแล้วเหลือแต่ตอ
นะครับ เพราะว่าต้นมัน <laughs> เจ้าของสวนเขาตัดไปแล้วนะครับมันจริงๆจริงๆเป็นต้นที่อยู่ในแดนนะครับ ของตาผมนะครับ แต่ว่าก็ยายก็ที่อยู่ข้างนะครับ ก็ตัดออกเพราะมันสูงใหญ่ว่างั้นหรืออาจจะเป็นทางเข้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนนะครับ ตรงเนี้ย ก็ได้เก็บเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับต้นนี้นะครับ เหลือแต่ตอละ ก็เนี่ยเขาฝากเม็ดไว้ให้เยอะเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆกระบกนะครับ ถ้าจำได้นะครับ EP ก่อนเมื่อปีก่อนผมก็ทำนะครับ รู้สึกว่ามี FC เข้ามาชมเยอะนะครับผม ปีนี้หมดแล้ว แต่ก็ยังมีให้เก็บหลาย ๆ ที่อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจคลิปแนวนี้ผมก็จะไปเก็บต้นของชาวบ้านเขานะครับ มีครับ มันยังไม่สูญสิ้นจากอีสานบ้านเรานะครับ อันนี้คือผมเก็บในต้นยูคาผมเองนะครับ มันอยู่หมากกระบกเนี่ยมันหล่นมาที่สวนผม แต่ต้นมันจะอยู่แดนนะครับ อยู่ตรงเขตแดนพอดี แต่หมากมันจะหล่นมาทางนี้เยอะตรงนี้นะครับเพื่อนๆบางทีมันก็บังตานะ นี่ครับเพื่อนๆนะเห็นไหมมันก็อยู่นี่แหละครับเอาไม่ใช่ อันนี้ของปีก่อน ถ้ามันฝ่อๆเบาๆเนี่ย ไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องเอาเป็นของหมากสุกที่มันหล่นในปีนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้สิเป็นยังไง นะครับ
ลูกใหม่ๆเป็นสีน้ำตาล
นี่ก็ พอมีนะครับนี่ไงนี่ไง โอ้ยมาเลยเลยนะครับ จอดจอด นี่ครับเพื่อน มันจะมีแมง เจาะด้วยนะครับ นี่ฮะเพื่อน นั่น
แข็งขนาด
มีเพื่อนบ้านเขาเอาไปกินละ ครับ แบ่งกันไปกิน ไม่เป็นไร นั่นก็เป็นต้นตำนานไปแล้วนะครับคุณยายเคจัดเรียบครับ เป็นไร เพื่อนๆปักหมุดไว้นะครับคอมเมนต์ไว้ถ้าชอบเก็บกระบกผม จะไปหาไปเลาะเก็บให้เพื่อนๆดูนะครับ บางทีมันก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ใน เป็นลานหญ้านะครับมันจะเก็บง่ายมันเห็น โอ้ตรงนี้เยอะเลยเดี๋ยวผมเก็บของไว้ เดี๋ยวถุงมาใส่ทีเดียวนี่ครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับ ตอนมันหล่นลงมาเราก็ไม่ต้องเก็บก็ปล่อยให้ไว้ให้มันเปื่อยเหลือแต่เม็ดนะครับ เขาก็เก็บกันแบบนี้นะครับ กระบก และก็อีกแบบประเภทหนึ่งที่ตกลงในขี้โคลนในนานะครับ เมื่อถึงฤดูเกี่ยวข้าวเสร็จมันฝ่อครับเพื่อน มันฝ่อมันไม่ได้นะครับ สีสดๆแบบนี้ได้ครับ เนี่ย เพื่อนๆเนี่ย เขาเก็บกันแบบนี้นะครับ มัน บางคนก็ไม่รู้จริงๆนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ น่าจะได้มันแน่นอยู่ นะครับ อันนี้ไม่ใช่นี่เป็นเม็ดหมักสัก สักทอง อันนี้เป็นป่าสักนะครับเพื่อนๆ เป็นป่า ไม้สักนะครับ เพราะว่าไม้สักนี่เขาต้องไปคั่วก่อนนะครับเม็ดมันเนี่ย คั่ว ไม่ใช่จนสุกนะครับคั่วให้มัน ยังไงไม่รู้ครับแล้วก็ไปหว่านไปเพาะมันถึงจะเกิด งอกขึ้นมา เม็ดสักนะครับถ้าไปปลูกเลยไม่ติดครับ ติดยาก
ดำ
นี่ครับเพื่อนๆแต่อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวแต่ผมก็จะเอาไปครับ อย่างน้อยพวกนี้เป็นฟืนได้นะครับ ก่อไฟดีมากมันมีความเป็นมันในตัวนะครับ มันไม่ลุกโชนมันจะพอดี เป็นถ่านนะครับไม้กระบอกเม็ดมันนี่แหละครับผม เม็ดมันที่เรากินแล้วเนี่ย ไม่ต้องทิ้งนะครับมันเป็นไม้ ไปก่อไฟได้ นี่ อันนี้ยังร่อนไม่หมดเลยแต่ว่าแห้งติดโอเคใช้ได้ นี่ครับ จะได้ฝ่าไฟ ไปพายน้องฟ้ากินนะครับฟ้าใส ชอบแน่ๆครับอัลมอนด์อีสานนะครับ
ก็เอา
นี่เพื่อนๆมาเก็บกระบกกันวันนี้เรา มาสีข้าวนะครับ ในหมู่บ้านนะครับก็เลย ขึ้นมาดูสวนหน่อย แต่ไม่ได้เอาอะไรมาหรอกครับผมเอาแต่ถุงกระสอบมา เพื่อนๆเห็นไหม สีได้เลยครับ เต็มครับเต็ม นี่ มือหนึ่งถือกล้อง อีกมือเก็บนะครับเพื่อนๆ ทุลักทุเลหน่อยนะ อันนี้เป็นต้นเป้านะครับ อย่ามองข้ามนะครับสมุนไพรนะครับผมที่เราใช้อบ ทำลายเท่าไหร่ก็ไม่หมด อยู่ร่วมกันไปนะครับ เป้าใหญ่ นะครับถ้าเป็นเป้าน้อยเนี่ย เป็นสมุนไพรจด สิทธิบัตรของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ต้นเป้าน้อยนะครับ แต่มันเกิดที่เมืองไทยแปลกไหมครับเพื่อนๆ เป้าน้อยนี่เป็นข้าวต้มรักษาโรคกระเพาะโรคท้องนะครับ ไอ้นี่คือรูเข้ามาขุดไอ้ตัวจิ้งกงนะครับ หรืออีปมหรือว่าแมงกิลอครับเนี่ยนะครับ เป็นรูเป็นรู เขามาขุดกันเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยตัวจิ้งกงตัวใหญ่ๆใส่แกงหน่อไม้เนี่ยครับมันเป็นกองๆเลย เป็นกองๆเลยครับ
ได้อยู่นั่นขวดนึงกิน
ที่สวนนี้นะครับนอกจากจะมีต้นกระบกนะครับก็จะมี ต้นก่อนะครับมีอยู่ 2-3 ต้นนะครับ ช่วงฤดูกาลปีนี้ไม่ได้มาเก็บครับเป็นช่วงหัวข้าวประดับดิน ก็ไม่ได้มาเก็บนะครับผม ซื้อเอา เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่นะครับจะมาเก็บ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ นะเพื่อนๆครับ สำหรับการเก็บกระบกนะครับ ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับได้เยอะอยู่ นะครับ เดี๋ยววันหน้าเราขึ้นมาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะกลับลงไปแล้วนะครับบน สวนบนไร่นะครับผม เป็นไร่ยูคานะครับ อันนี้รอบๆนะครับไม่มีคนนะครับแถวนี้ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ